เลี้ยงปลาซิวอ้าว ปลาซิวควาย สร้างรายได้สุดคุ้ม ปลาซิวตัวเล็กๆ แต่มากประโยชน์ มีคุณค่าทางโภชนาการ ประกอบด้วยโปรตีน แคลเซียมสูง สมัยก่อนมีมากมาย สามารถจับมาทำอาหารได้จากแหล่งน้ำธรรมชาติ เช่นท้องทุ่งนา ห้วยหนองคลองบึง อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำจืดทั่วไป แต่ปัจจุบันด้วยวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้ปลาซิวในหลายๆ พื้นที่แทบจะสูญพันธุ์เพราะหายากและราคาสูงขึ้น จึงมีเกษตรกรหลายๆ คนเล็งเห็นปัญหาในจุดนี้ ได้นำปลาซิวมาเพาะเลี้ยง อย่างเช่น กันทิกาฟาร์ม บ้านป่าคาง ตำบลมิตรภาพ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ได้นำเอาปลาซิวอ้าวมาเลี้ยงในบ่อปูน ใช้พื้นที่ข้างบ้าน เพื่อให้สะดวกในการดูแล และสามารถควบคุมการเลี้ยงได้อย่างปลอดภัย ทั้งเรื่องน้ำ อาหาร ปัจจุบันมีทั้งบ่อปูน บ่อผ้าใบ และบ่อดิน มีปลาซิวอ้าวหลายหมื่นตัว ทำรายได้จากการขายปลาซิวตัวเล็กๆ 3-4 หมื่นบาทต่อเดือน โดยคุณจินตรารักภักดี เจ้าของกันทิกาฟาร์ม ได้เปิดเผยแนวทางการเลี้ยงไว้ดังนี้ บ่อเลี้ยง บ่อที่ใช้เลี้ยงนั้นก็สามารถเลี้ยงได้ทั้งบ่อดิน บ่อปูนและบ่อผ้าใบ ซึ่งทางฟาร์มก็ได้เลี้ยงในบ่อดิน บ่อปูนและบ่อผ้าใบ โดยบ่อปูนและบ่อผ้าใบนั้น ข้อดีก็คือความสะดวกในการจัดการต่างๆ เช่นล้างทำความสะอาด ให้อาหาร หรือแม้กระทั่งจับขาย โดยขนาดบ่อนั้นก็ตามพื้นที่ที่เรามี หากเป็นบ่อปูนใหม่ ให้แช่ด้วยต้นกล้วยสับก่อนสัก 5-7 วัน ส่วนบ่อพลาสติกก็แช่น้ำเปล่า 3-5 วัน จากนั้นก็ปล่อยน้ำทิ้ง แล้วเติมน้ำใหม่เข้าไป โดยหากเป็นน้ำประปา ก็พักไว้ 3-7 วัน เพื่อให้คลอรีนเจือจางและเหือดหายไป โดยช่วงที่พักน้ำก็จะใส่พืชน้ำ เช่น สาหร่ายหางกระรอก สาหร่ายพุงชะโด แหน ผักกระเฉด เป็นต้น เพื่อเป็นแหล่งอาหารและแหล่งหลบซ่อนอาศัยของปลา เมื่อครบกำหนดการพักน้ำก็ปล่อยปลาลงไปได้ อาหารที่ใช้เลี้ยงนอกจากพืชน้ำที่ใส่ลงไป ก็จะให้รำอ่อน โดยซื้อมากิโลกรัมละ 130 บาทก็ใช้ได้เป็นเดือน ให้กินวันละครั้ง ช่วง 5-6 โมงเย็น เพราะปลาซิวจะขึ้นมากินอาหารในช่วงนั้น และปลาซิวจะไม่กินอาหารจมน้ำ การเปลี่ยนถ่ายน้ำและกระตุ้นปลาผสมพันธุ์ การเปลี่ยนถ่ายน้ำนั้นจะถ่ายออกโดยการดูดน้ำเก่าออก แล้วเติมน้ำใหม่ใส่เข้าไป พอปลาได้น้ำใหม่ก็จะผสมพันธุ์กันเอง แต่จะเพิ่มเติมด้วยการต่อท่อน้ำแล้วเจาะรูทำให้เหมือนฝนตก เพื่อให้เขาได้ผสมพันธุ์กัน และยังช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำด้วย ถ้าดูแล้วว่าน้ำเริ่มสกปรกมาก เราก็สามารถนำหอยเชอรี่ไปปล่อยในบ่อเพื่อช่วยทำความสะอาด ช่วยบำบัดได้อีกทาง หรือจะใช้ปั๊มออกซิเจนร่วมด้วยก็ได้เช่นกัน ระยะเวลาการเลี้ยง โดยการเลี้ยงนั้นจะใช้เวลาประมาณ 4-5 เดือน ก็สามารถจับขายได้ แต่หากอยากให้ตัวใหญ่และมีราคาเพิ่ม ก็เลี้ยงต่อจนครบ 9 เดือน ก็จะมีขนาดใหญ่ และสามารถเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่เหมาะสมต่อไป การขายสำหรับราคาของปลาซิวอ้าวนั้น จะขายในราคาตัวละ 3 บาท แต่ถ้า 9 เดือน จะขายในราคาตัวละ 5 บาท โดยราคาเหล่านี้ก็มีขึ้นลงนะครับ ส่วนชาวบ้านถ้าอยากจะมาขอซื้อไปทำอาหาร ก็จะขายในราคาถ้วยละ 20 บาท โดยชาวบ้านนั้นจะซื้อไปทำหมกปลาซิว ปลาจ่อม ซึ่งเราก็จะขายได้เกือบทุกวัน ตอนนี้ทางฟาร์มก็มีรายได้เดือนละประมาณ 3-4 หมื่นบาทต่อเดือน จากการขายเฉพาะปลาซิว หากสนใจต้องการเลี้ยงปลาซิวอ้าว ก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook จินตรากันธิกาฟาร์มนะครับ ครับ ปลาซิวปลาตัวเล็กๆ ที่สามารถสร้างรายได้ที่ยิ่งใหญ่ หากมองเห็นช่องทาง ก็หวังว่าคงเป็นแนวทางให้ท่านที่สนใจนำไปต่อยอดได้นะครับ สวัสดีครับ